6 ราศีเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่จะมีราศีไหนบ้างครับ ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้กันได้เลยครับ ก็ เป็นการ อัปเกรดนะฮะเช็คดวงครับของคนที่จะมีโชคนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ต้องเน้นก่อนว่าเป็นแนวทาง แต่สำหรับใครที่ต้องการเช็คดวงนะครับ วันนี้ก็ ติดตามพี่หมอมาได้นะครับ ที่เข้าเกณฑ์นะที่จะมีโอกาสในเรื่องของ โชคลาภนะครับ คือพิจิกนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกครับในช่วงกลางเดือนครับคือวันที่ 17 มกราคม 2566 ครับดาวพุธครับดาวตัวแทนดาวโชคลาภยังขยับอยู่ในเรือนการเงิน นั่นแสดงว่าคนพิจิกจะมีโอกาสเรื่องของโชคลาภ นะครับและดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวเอกสารกระดาษซะด้วยนะครับสายเฮงสายลุ้นก็เตรียมตัวคึกคักกันได้เลย ซื้อนำโชคนะครับชี้เป้าเคลียร์ชัดให้คนพิจิกเนี่ยได้ย้ำนะฮะ ก็คือ ธนาคาร เอกสารทางบัญชีตัวเลขทางบัญชีนะครับ รหัสนะฮะบัตร ATM นะฮะเลขท้าย3ตัว บัตรเครดิตหรือรหัสตู้เซฟ ตรงนี้ครับก็เอามาพิจารณาดูนะครับว่ามีลุ้นมากๆเลยนะครับธนาคารที่จะให้โชคคุณนะครับดาวพุธคือ สีเขียวไง นะฮะดังนั้นก็ ธนาคารสีเขียวจะให้โชค นะครับ สำหรับหาโอกาสไปไหว้พระพรหมนะฮะเสริมความปังนะฮะคนราศีพิจิกนะครับที่สี่แยกราชประสงค์นะครับแล้วก็สีโชคดีครับ คือสีชมพูสีเหลืองสีขาวครับเลขโชคดีคือเลข3เลข9เลข2ครับ สำหรับราศีต่อไปครับคือราศีกรกฎครับหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎครับในช่วงกลางๆเดือนนะ มกราคมนะครับดวงของคุณก็เตรียมเฮได้ นะครับเพราะมีดาวลาภะคือดาวพระศุกร์ครับยังเล็งชะตา นะครับส่งผลในเรื่องของโชคลาภและดาวศุกร์ได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานเทวีโชค นะครับเทวีโชคหนุนส่งคุณอนันต์ควรรับขวัญเสน่หาอินทราณี นั่นแสดงว่าดวงของคุณนะครับก็จะมีลุ้นแล้วก็ได้จากเสน่ห์ สถิตอยู่ในเรือนปัตตนินั่นแสดงว่าคนราศีกรกฎจะมีโชคจากคนรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครอง นะครับ เลขนะครับมงคลเสริมดวงของคุณนะ ที่จะเป็นโชคเป็นลาภนะครับก็เลขเกี่ยวข้องกับแฟนคนรักนะครับก็ลองไปดูปีพศเกิดนะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ของคนรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครองของคุณนั่นแหละ ที่จะให้โชคให้ลาภกับคุณดาวศุกร์นี่นะฮะหมายถึงเทพ นะครับพระแม่ลักษมีนะครับ หาโอกาสครับไปเสริมดวงนะครับไหว้พระแม่ลักษมีที่เกสรพลาซ่า นะครับที่เรียกว่าจะได้อัพเวลนะครับในเรื่องความเป็นมงคลในช่วงกลางๆเดือนนี้ครับสีโชคดีครับคือสีแดงสีฟ้าสีม่วงครับเลขโชคดีครับคือเลข1เลข6เลข7ครับ ก็คนราศีมังกรนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีมังกรครับดวงของคุณนะ ปังตัวตึงอย่างแน่นอนนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวพระอังคารครับในช่วงกลางเดือนนี้ฮะโคจรได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานราชาโชค นะฮะแล้วก็สถิตอยู่ในเรือนปุตตะ ปุตตะนั่นแปลว่าการเสี่ยงโชคนะครับหรือนะครับรายได้โอกาสอาชีพเสริม นะฮะเขาเรียกว่าเงินโบนัสนะครับก็ได้ในความหมาย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะครับปุตตะเนี่ยยังแปลว่า เด็กด้วยนะฮะเด็กจะให้โชคนะครับลูกหลานจะให้โชค ทีมงานเครือข่ายทุกอย่างที่ เป็นเด็กนะเพราะฉะนั้นนะครับจะไปซื้อไปลุ้นโชคนะก็ให้น้องๆหยิบให้จับให้นะครับหรือไปซื้อกับเด็กเลยนะฮะจะทำให้คุณได้เกิดโชคลาภ นะครับหาโอกาสไปทำบุญนะครับเกี่ยวข้องอาหารการกินนะครับเช่นโรงทานหรือบริจาคอาหารเสื้อผ้าให้กับเด็กผู้ยากไร้เป็นมงคลเสริมดวงครับสีโชคดีครับคือสีเหลืองสีขาวสีแดงครับเลขโชคดีคือเลข9เลข2เลข1ครับ สำหรับราศีตุลก็เป็นอีกหนึ่งราศีนะฮะที่ขึ้นแท่น ดาวรุ่งพุ่งแรงในเรื่องของโชคลาภ นะครับเพราะว่าดวงดาวโชคลาภก็คือดาวพระอาทิตย์ครับโคจรนะฮะ ในช่วงกลางเดือนครับสถิตอยู่ในเรือนพันธุลาภะพันธุพันธุหมายถึงคนในบ้านครอบครัว เพราะฉะนั้นครับสื่อนำโชคชี้เป้าเคลียร์ชัดเนี่ยนะฮะก็ไปลองดูเลขที่บ้าน นะฮะเลขที่โฉนดที่ดินหรือใครมีทำเลค้าขายนะครับก็ลองดูล็อกหรือเลขที่ห้องนะ ชั้นตึกชั้นนะฮะตรงนี้ก็มีส่วนในเรื่องของ ทำให้คุณเกิดโชคลาภได้ แม้กระทั่งครับบุคคลนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะครับคนแก่คนเฒ่าก็คือพ่อแม่ดูตัวเลขอายุและปีพศเกิดของท่านดูนะครับ สำหรับดวงคนราศีตุลครับต้องไปทำบุญนะครับดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงไฟแสงสว่างนะครับไปทำบุญเกี่ยวข้องกับเติมน้ำมันตะเกียง นะฮะหรือนะครับ ไปทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องไฟทั้งหมดนะ ถวายบริจาคไฟหลอดไฟอย่างนี้เป็นต้นก็จะเสริมความรุ่งเรืองครับ สีโชคดีครับคือสีฟ้าสีแดงสีม่วงครับเลขโชคดีคือเลข6เลข1เลข7นั่นเองครับ และคนราศีกุมนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกุมครับดวงเกณฑ์ของคุณครับเรียกได้ว่าครับเป็นจังหวะที่ มี สิทธิ์นะครับเรื่องของโชคลาภที่ผ่านมาครับแหมเรียกได้ว่าหนักหนาสาหัสนะครับชักหน้าไม่ถึงหลัง ช่วงนี้ครับคุณจะมีเงินเข้ามาแบบรัวๆเลยนะครับ ว่าดาวพุธครับดาวตัวแทนดาวเจ้าเรือนมรณะนะโคจรเข้าในเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับแต่ก็โคจรในตำแหน่งเกษตราธิบดีซะด้วย นั่นแสดงว่านะครับลาภของคุณเนี่ยจะมาจากความเป็นความตายนะฮะคำว่ามรณะ หรือแปลว่ามรดกทรัพย์สิน เช่นการประกันสังคมนะครับหรือคนที่ทำประกันชีวิตลองดูนะ และตัวเลขนะครับกรมธรรม์ต่างๆแม้เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายเช่นคุณซื้อยาบินใบเสร็จยา นะฮะตรงนี้ก็จะทำให้คุณเกิดโชคลาภถ้าใครไปงานศพก็ดูตัวเลขนะครับในเรื่อง นะครับอายุปีพศ บานนะครับ ไปเยี่ยมญาติคนไข้คนป่วยก็ลองดูตัวเลขในห้องนั้นนะครับที่จะทำให้คุณเกิดโชคลาภอย่างแน่นอนนะฮะ เสริมดวงฮะไปทำบุญเกี่ยวข้องกับ โลงศพนะฮะผ้าขาวห่อศพอุปกรณ์การแพทย์หรือนะฮะให้ทุนการศึกษานะครับกับผู้ด้อยโอกาสบริจาคหนังสืออย่างนี้เป็นต้นครับโชคดีครับคือสีส้มสีดำสีเขียวครับเลขโชคดีคือเลข5เลข8เลข4ครับและราศีเมษนะฮะหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีเมษนั่นเองครับดวงชะตาของคุณก็มีลุ้นในเรื่องของโชคลาภ โดยเฉพาะครับช่วงนี้ฮะดาวประจำตัวของคุณครับคือดาวพระอังคาร ได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานราชาโชคสถิตอยู่ในเรือนการเงิน แปลว่าช่วงนี้รอบตัวคุณนะครับจะมีเงินมีทองมีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโต นะครับดังนั้นเนี่ยสื่อนำโชคนะชี้เป้าเคลียร์ชัดเลย นะครับก็คือตัวของคุณเองแหละที่จะทำให้เกิดเงินเกิดทรัพย์เกิดโชค นะฮะ ก็ลองพิจารณาเลขรอบตัวของคุณนะครับไม่ว่าจะเลขรหัสบัตรประจำตัวบัตรประชาชนเลขรหัสใบขับขี่เบอร์โทรศัพท์ นะครับหรือนะฮะ ปีพศเกิดอายุของคุณ นะครับแม้กระทั่งนะครับ ID Line IG ที่เป็นตัวเลขที่คุณต่อท้ายนั่นแหละฮะ ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะทำให้คุณเกิดโชคลาภก็ลองมาพิจารณาดูเสริมดวงครับไปทำบุญถวายสังฆทานแล้วก็พระประจำวันเกิดในแต่ละบุคคลนะฮะ ก็ความสูงเนี่ยก็ไม่เกิน5นิ้วนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลเสริมความเฮงครับ สีโชคดีครับคือสีแดงสีฟ้าสีดำครับเลขโชคดีครับคือเลข1เลข6เลข8นั่นเองครับ ก็ครบแล้วนะฮะกับคำทำนายนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะเป็นเศรษฐีต้อนรับ เดือน มกราคมนี้นะฮะปังๆกันทุกคนครับ